ไฟฟ้าเบื้องต้นคุณก็เป็นช่างเองได้ที่บ้านสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ประจำกล่อง สำรองไฟหรือกล่อง UPS นั่นเองนะครับนะ แต่จะมาใน หัวข้อเรื่องการทำงานของไดโอดนะครับว่าไดโอดมี ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ การต่อใช้งานต้องต่อยังไงประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เดินไปเจอมาที่ กองขยะของเก่าเขาทิ้งแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเป็นเครื่องอะไร เราจะมาทำการถอดนะครับต่อไป ถอดเอาไดโอดมาต่อใช้งานแบบเป็น ไดโอดบริดนะครับ ส่วนนี้ก็ได้มาจากกองขยะนะครับไม่รู้มันเป็นตัวหนีบครับ ข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กไม่รู้ว่าใช้หนีบอะไรนะครับของทุกอย่าง แต่จากกองขยะทั้งนั้นนะครับนี่ครับเราใช้หนีบไว้นะครับเพื่อจะได้บัดกรีง่ายๆนะครับ ต้องมีตัวหนีบเพื่อจะได้บัดกรีเอาไดโอดออกนะครับ หัวแรงเราเสียบเรียบร้อยร้อนเรียบร้อยแล้วครับ นะครับแล้วก็จะหันทางด้านที่มีตะกั่วขึ้นนะครับ ใช้หัวแรง นะครับ ใช้หัวแรง ทำความร้อนให้ตะกั่วละลายนะฮะแล้วก็ใช้ตัวดูดออกนั่นเองนะครับนะ เอาละครับตอนนี้นะครับ ก็บัดกรีตะกั่วลายตะกั่วออกเรียบร้อยนะครับนะ ต่อไปเราก็หาครีมนะครีมเนบนะครับ มันจะเป็นครีมเนบ หรือไขควงก็ได้นะครับ แงะมาถอดออกนะครับเพื่อจะไปใช้งาน เอาละครับนะครับการถอด ไอ้ที่ยังแน่นยังอันนี้อยู่แสดงว่าตะกั่วยังออกไม่หมดนั่นเองนะครับ เราก็ทำการละลายด้วยหัวแรงนะครับ ละลายตะกั่ว แล้วก็ถอดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่แหละครับไดโอดนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นสีดำนะครับนะฮะ ด้านหนึ่งจะเป็นสีดำอีกทางหนึ่งจะเป็นสีขาวที่คาดไว้นะครับ ก็มีความหมายนะครับ มีเอกลักษณ์ เพื่อให้จดจำนะครับนะว่าเป็นขั้วบวกขั้วลบ ตอนนี้เราก็ทำการถอดนะครับ ออกมาเรียบร้อยได้ทั้งหมดแล้ว4ตัวนะครับนะฮะ ไดโอดนะครับ4ตัวนะครับ และนี่คือในลายวงจรแผ่นปริ้นนะครับ มันคือสัญลักษณ์ของไดโอดนั่นเองนะครับที่อยู่ใน แผ่นปริ้นแผ่นวงจรนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ เหมือนกับตัวมันเองแหละครับแต่เป็นสีขาวนะครับนะ ต่อไปเราจะต่อใช้งานนะครับ จะต่อเป็นแบบวงจรบริดนะครับไดโอดบริดก่อนจะต่อแล้วก็ต้อง ทำการวัดด้วยครับโดยการใช้มิเตอร์นะครับ วัด ว่าดีหรือเสียนะครับจากการถอดออกมานะครับ อาจจะทำการวัดดูนะครับ ถอดออกมานั้นโดนความร้อนจากไฟแรงอาจจะทำให้เสียได้นะครับก่อนอื่นจะวัดก็ต้องหมุนสเกลมิเตอร์มาอยู่ที่ คูณ1หรือคูณ10นะครับ หลักการวัดเราก็เอาสายมิเตอร์นะครับ มาแตะที่ขั้วของไดโอดนะครับทั้งสองข้างนะครับ ทำการวัดนะครับ ถ้าดีจะต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งหนึ่งนะครับละครั้งนี้ขึ้นนะครับ ขึ้นครั้งนะครับครั้งแรกขึ้นนะครับไม่มีไฟติดด้วยนะครับ มีไฟติดก็แล้วแต่มิเตอร์นะครับว่ามีไฟที่เขาทำมาหรือเปล่าเข็มก็ต้องขึ้นด้วยนะครับ เราจะมาทำการวัดอีกข้างหนึ่งนะครับว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ ทำการวัดอีกข้างหนึ่งถ้าเข็มขึ้นนะครับหรือไฟติดทั้งสองครั้งแสดงว่าไดโอดอันนั้นช็อตนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าดีนะครับ ใช้ได้นะครับ นี่แหละครับ วัดครั้งนี้เข็มไม่ขึ้นนะแสดงว่าไดโอดนี่ดีนะครับใช้ได้เลยนะครับนะครับแต่ถ้าวัดขึ้นทั้งสองครั้ง นะครับแสดงว่าไดโอดนั้นช็อตนะครับ ถ้าวัดไม่ขึ้นทั้งสองครั้งนะครับแสดงว่าไดโอดนั้นขาดนะครับ ส่วนมากจะไม่เจอขาดนะครับไดโอดจะมีแต่ช็อตซะมากกว่านะครับ ไดโอดจะทำการเลี่ยงกระแสให้ไฟไหลไปทางทิศเดียวนะครับ ต่อไปจะทำการต่อนะครับนะครับ เราก็ใช้ตัวหนีบนะครับที่หนีบที่เก็บมานี่แหละนะครับเพราะมันเล็กนะครับไดโอดตัวเล็กต้องใช้ที่หนีบนะครับถ้าจับเนี่ยมันจะร้อนนะครับ เราจะต่อให้เป็นวงจรบริดนะครับ ไดโอดวงจรบริด4ตัวนะครับมาต่อกันนะครับนะ การต่อเราต่อเป็นคู่ๆนะครับ ต่อชุดแรกก็เอาหัวส่วนหัวทางด้านสีขาวนะครับมาต่อถึงกันก่อนนะครับ เป็นคู่ก่อนนะครับนะ เอาละครับ แล้วก็ต่อสำเร็จได้แล้วครับ1ชุด1คู่นะครับ โดยการนำข้าง สีขาวมาต่อใช้ ติดกันนะครับนะฮะซึ่งเป็น ไฟที่อยู่ขั้วลบนั่นเองนะครับนะ ชุดที่2นะครับ จะเอาด้าน ที่ต่อกับไฟ ขั้วบวกนะครับมาต่อเข้าหากันนะครับคือด้านดำๆที่มากๆนะครับ ต่อเข้าเป็นชุดที่2นะครับ นะครับเราก็จะใช้นะครับตัวหนีบเหมือนเดิมนะครับมาต่อที่เก็บมาได้นะครับจากถังขยะนะครับ ส่วนข้างนี้มันใหญ่นะครับ ข้างนี้เล็กแบนยาวนะครับ ง่ายต่อการหนีบนะครับเราจะใช้ข้างนี้กันนะครับข้างนี้ นี่ครับ เราจะมาต่อให้ทำการไขว้อยู่แบบนี้นะครับโดยมาไขว้ไม่ให้ติดกันนะครับเพื่อจะเป็นการทำการเชื่อมหรือบัดกรีได้ง่ายขึ้นนะครับสะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับนะ เอาละครับแล้วก็ต่อบัดกรีเชื่อมได้แล้วครับชุดที่2นะครับสำเร็จทั้ง2ชุดแล้วนะครับตอนนี้ ต่อไปเราจะมาต่อเข้าหากันนะครับ จากขั้วที่เหลืออยู่นะครับนะ ครับ ก่อนการจะต่อนะครับเราก็ต้องมาทำการวัดดูก่อนว่าครับ ว่าไดโอดนั้นใช้ได้ไหมนะครับถูกต้องไหมนะครับ อาจจะเสียในการที่เราบัดกรีนะครับด้วยความร้อนสูง ความร้อนสูงจากหัวแรงนะครับอาจทำให้ไดโอด ช็อตหรือเสียได้นะครับเราต้องทำการวัดดูอีกครั้งนะก็เหมือนเดิมนะครับต้องวัดขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ เหมือนหลักการวัดเบื้องต้นนั่นแหละครับ ทำการวัดดูนะครับนี่ฮะ วัดครั้งนี้ขึ้นนะครับ ต่อไปก็สลับขั้วคือสลับข้างจาก สีดำมาเป็นสีแดงนะครับว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับนะ นี่แหละครับทำการวัดให้แน่ใจนะครับก่อนจะต่อใช้งานนะครับ จะต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับการสลับขั้วนะครับ โอเคแสดงว่าใช้ได้นะครับชุดนี้นะครับ ต่อไปเราทำการต่อนะครับ เอาขั้วที่เหลือทั้งสองข้างมาต่อเข้าหากันนะครับเพื่อจะให้เป็นไดโอดบริดจ์นะครับเพื่อจะใช้งานเลี้ยงกระแส ต่อไปนะครับนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไดโอดบริดจ์นะครับ อาจจะดูไม่สวยงามนะครับเนื่องจากเอาของเก่ามาใช้เพราะมันสั้นนะครับการดัดแปลงก็ ยากนะครับนะ แต่ก็ใช้งานได้นะครับ ต่อไปเราสายไฟมาต่อนะครับทั้งสี่ข้างนี่ครับทั้งสี่ด้านนี้เพื่อจะทดลองใช้งานนี่ครับต่อเรียบร้อยแล้วครับงานนี้นะครับ นี่ครับ มีสีขาวสีแดงสีดำนะครับ สีขาวกับสีแดงฝั่งนี้เป็นไฟ AC ที่จะเข้านะคือไฟกระแสสลับนะครับนะฮะ ส่วนข้างที่เหลือนะครับ สีดำสีแดงอีกตรงข้ามนั้นก็จะเป็นไฟกระแสตรงออกมาใช้งานนะครับนะ เอาละครับเราจะใช้หม้อแปลงตัวนี้นะครับ ของกล่อง UPS นะครับไฟสำรองไฟนะครับเป็นไฟเข้า 220 โวลต์ออก 16 โวลต์นะครับเพื่อจะมา ทำการทดลองไดโอดบริดจ์ของเรานะครับนะ ว่าจะใช้งานได้หรือไม่นะครับไฟออกมากี่โวลต์นะครับเป็นไฟกระแสตรงนะครับ การต่อไดโอดบริดจ์นะครับใช้ไฟกระแสสลับนะครับเราจะขั้ว ของไฟกระแสสลับใส่ด้านไหนก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับ ขอแต่ต่อให้ถูกขั้วของไดโอดนะครับที่เป็นด้านไฟเข้าของไฟกระแสสลับนะครับ นะครับ มาทำการแหย่เข้าไปเลยครับนี่ฮะ เอาละครับ เราทำการต่อเข้ากับไฟกระแสสลับ 16 โวลต์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นะฮะต่อไปเราก็ต้องตั้งมิเตอร์สเกลมาที่ไฟ DC โวลต์นะครับ เราตั้งสเกลมิเตอร์มาที่ ไฟ DC โวลต์เรียบร้อยนะครับอยู่ที่ 50 โวลต์นะครับในย่านการวัดนะครับ เราจะทำการวัดดูนะครับ นะ ทำการวัดดูว่าจะได้ไฟกระแสตรงออกมากี่โวลต์ ทำการวัดนะครับ สายแดงอยู่ที่ขั้วบวกนะครับ สายดำที่ขั้วลบนะครับ การวัดดู ปลืดอ้าวครับเข็มวิ่งขึ้นแล้วครับได้ที่ 15 โวลต์นะครับ ต่อไปเราจะทำการสลับสายในการวัดนะครับ เอาขั้ว ทางด้านสีดำของมิเตอร์มาใส่ที่ขั้วบวกของ ไฟ DC ที่ออกมานะครับถ้าเป็นไฟ DC นะครับการสลับขั้ว เข็มจะต้องตีกลับนะครับนี่ฮะเข็มตีกลับเราเห็นไหมครับนี่คือไฟ DC นะครับคือไฟกระแสตรงนะครับ ถ้าเราตั้งสเกลที่ถูกต้องก็จะรู้ได้ทันทีนะครับนะ ต่อไปเราจะทำการวัดไฟ AC นะครับ 16 โวลต์ที่มาจากหม้อแปลงนะครับ ตั้งสเกลมาที่ 50 โวลต์นะครับ ไม่วัดสลับขั้วยังไง เข็มก็จะขึ้น ทั้งสองครั้งนะครับ เข็มขึ้นทั้งสองครั้งนะครับสลับขั้ว ซ้ายขวานะครับ มันก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ คือไฟ AC ไฟกระแสสลับนั่นเองนะครับนะ นี่คือการต่อใช้ไดโอดเบื้องต้นนะครับ ยังไม่จบนะครับในการ ต่อใช้งานไดโอดว่าใช้อะไรบ้าง เราจะมาติดตามกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบลงแค่นี้นะครับ เพราะกลัวมันจะยาวเกินไปนะครับ ในคลิปหน้านะครับ เราจะมาต่อใช้งานแรงไฟจาก Rectify ได้จากไดโอดนะครับ สวัสดีครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ